สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนเราจะแต่งตัวหล่อเท่นะครับเป็นสายเติมไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้นะครับเราจะแต่งตัวเป็นแบบหล่อเท่เลยเนาะเป็นชุดสายเติมทั้งชุดเลยนะครับไม่มีชิ้นไหนที่ได้มาฟรีเลยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปจีบสาวกันเนาะแล้วก็นะครับสำหรับชุดในวันนี้นะครับก็จะใส่ไปตามนี้เลยนะครับสำหรับทรงผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของทรงผมคอปบ้านั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับหน้ากากครับก็เป็นในส่วนของหน้ากาก อีโว นะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับกล้ามทองนะครับก็เป็นในส่วนของเซตอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของ Golden Brand นั่นเองนะครับก็เป็นเซตกล้ามทองที่น้องๆชอบกันนั่นเองเนาะก็อันนี้เพิ่งกลับมาขายเนาะก็ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับแล้วก็ครับจะมีในส่วนของเป็นกางเกงพี่ตูนนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นเซตของพี่ตูนเนาะกางเกงสีขาวนะครับแล้วก็นะครับสำหรับรองเท้านะครับจะเป็นในส่วนของเซตคาร์บอนสปีดนั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะจีบสาวติดกันหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมแล้วก็ อี พี นี้เราจะโดนด่ากันอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับท่าทางนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับก็มีเป็นท่าสายเติมหมดเลยเนาะไม่มีท่าไหนที่แบบได้มาฟรีเลยนะครับจะมีเป็นท่าปักธงนะครับแล้วก็ครับจะมีเป็นในส่วนของท่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ครับสำหรับท่าทางนะครับก็มีเป็นท่าบูย่าด้วยเนาะนี่เลยนะครับอ่าหล่อเท่ปะล่ะก็มีพวกท่าสกาท่า เอ เค ครบนะครับสำหรับท่าสายเติมนะครับผมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไป let's go นะครับนี่เลยนะครับแหมหล่อเท่จัดนะทุกคนครับไป let's go นี่หล่อเท่โพดเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับจะมีผู้สาวอยู่เยอะเลยนะครับดูดิโอ้โหแม่มีแต่คนตึงๆนะครับคนก็เยอะครับสิบสี่คนครับเราต้อง act แล้วป่ะนะครับแม่เราต้อง act แล้วแหละนะฮะดูทรงเราต้อง act แล้วแหละเดี๋ยวลองไปย่อผู้สาวหน่อยแล้วกันนะครับย่อๆคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็ให้หัวใจไปทีนะครับนี่นะน่ารักนะครับแล้วก็ลองย่อกับคนนู้นนะอ่าคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับนี่นะก็ให้หัวใจไปทีนะครับนี่นะฮะฮันเน่ย่อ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 นะครับเขาไม่ย่อกับเราอ่ะอ๋อจบแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแอคกันฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับทุกคนครับหาดูโออะไรนั่นน่ะไปเดี๋ยวเล่นให้เอ้ยหยอกหยอกหยอกโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรามาปักธงแถวๆนี้ดีกว่านะครับตรงนี้แหละนะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเราไปจะโชว์ความหล่อเท่เนาะมาทุกคนครับหนึ่งสองสาม
Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, cause you're a natural. I beat it out of stone. You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural. Living a life of slow. You gotta be so cold. Yeah.
เชดหล่อเท่หล่อเท่นะฮะโอ้โหวันนี้เรามาแบบในลุคสายเติมนะดูดิโอ้โหผู้ทรงผู้สาววิ่งมาโอ้โหวิ่งมากันทั้งห้องครับทุกคนครับเย็ด <laughs> โอ้โดนแบบผู้บ่าวคนนั้นโดนแดบใส่ด้วยหล่อเท่ <laughs> แล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะแล้วก็มาเดี๋ยวเรากดท่าให้หมดดีกว่าเอาเอากดทำไมขึ้นบอร์ด <laughs> ก็แอคต่อนี่หล่อเท่จัดนะทุกคนครับเฟี้ยวเฟี้ยวไงเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดแหมคนมาดูทั้งห้อง <laughs> แล้วก็นะครับกดเอเข้มก้อน นี่เฟี้ยวโพดนะครับนี่ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ยังไงยังไงอ่าเขาพิมพ์ภาษาอะไรอ่ะอ่ารู้ภาษาลาวบ่อ๋อน่าน่าจะใช่นะเขาเป็นคนลาวเนาะเนี่ยอะไรนะโอ้หล่อเท่ปะเออพิมพ์ไหนอ่ะหล่อเท่เปล่านี่หล่อเท่เปล่าหล่อเท่เปล่า <laughs> หล่อเท่เปล่านี่แอคต่อครับแอคให้สุดครับแล้วหยุดที่โดนด่าเหมือนเดิมครับ อี พี นี้ครับอันแน่หล่อเท่มากว่ะ หล่อเท่มากอะโอ้แบบสาวสาวหลงนะสาวหลงไหมเออเดี๋ยวถามก่อนหลงไหมหลงไหมอ่าหลงไหมหลงไหมหลงไหมนี่หลงไหมหาทางออกไม่เจอเออเอาดิแม่นี่หาทางออกเจอเปล่าเออเดี๋ยวถามก่อนหาทางออกเออเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวหาทางอ่าออกเจอไหมนี่นะครับหาทางออกเจอไหมเออหาทางออกเจอไหมแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงอันแน่ <laughs> โอ้แม่สาวสาวหลงสาวหลงนี่ แอคดอกมึมก็ให้แล้วก็ให้หัวใจครับเอ้ยแหมชอบชอบแหมลุกสายเติมนี่คนดูชอบเปล่าไม่ดูฮะถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะครับนี่นะแล้วก็แอคต่อครับแอคกับเขานี่แหละเออนะหล่อเท่หล่อเท่ไปทุกคนห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วนี่ก็ให้หัวใจทีนึงไปเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับคนจะเยอะนะครับผู้สาวก็เยอะตามนะครับดูดิโอ้โหแม่เด็กแก๊งนี้นะครับเด็กแก๊งนี้เดี๋ยวเรามาย่อแก๊งนี้ดีกว่านะครับย่อๆหน่อยแล้วกันนะครับให้หัวใจไปทีนึงครับนี่เนี่ยน่ารักเอาวิ่งหนีหัวใจเราเฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้เกินเกินไปว่ะโอ้เกินไปว่ะโอ้มีขำใส่แล้วด้วยครับโอ้ขำใส่แล้วด้วยฮะแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงเอ้า เฮ้ยดูดิเขาหนีหัวใจผมว่าเดี๋ยวปักธงใส่หน้าแม่งเลยฮะโอ้โหอย่าให้เจอในแมปนะเดี๋ยวซ้ำศพนะเดี๋ยวซ้ำศพนะเราย่อแก๊งนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยสองสาวนะเอ้ยสาวเดียวนี่หว่านะแล้วก็มีผู้บ่าวอยู่คนนะย่อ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 ครับย่อครับเขาไม่ย่อเราอะเดี๋ยวเราไปปักธงใส่หน้าผู้สาวแม่เขาเมินเราอะผมไม่ไหวว่ะโดนสาวเมินอะโดนสาวเมินอะโดนสาวเมินอะผมไม่ไหวว่ะโอ้โอ้ยดูดิโอ้เกินไปเกินไปนะเกินไป โดนสาวเมินอะครับทุกคนโอ้เกิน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 ไปว่ะเกินไปว่ะโอ้จบแล้วทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงตรงนี้แหละนะครับมาทุกคนครับหนึ่งสองสาม โอ้โอ้โหทุกคนโอ้โหผู้สาว <laughs> โอ้เกินเกินไปเกินไปว่ะโอ้จบแล้วจบแล้วโอ้อุ๊ยอุ๊ยวาซานโอ้โหเมื่อกี้ยังมือเราอยู่เลยอะ <laughs> โอ้กดแล้วอ้าวว้าววาซานโอ้เกินไปเกินไปเฮ้ยเมื่อกี้ยังมือเราอยู่เลยไม่ใช่หรอฮะเมื่อกี้ยังมือเราอยู่เลยไม่ใช่หรอฮะหนีปักต่อ ปักต่อฮะปักใส่หน้าแม่งเลยฮะนี่ก็พนมมือครับ เอฟ ซี วาซานแม่ยังมือเราอยู่เมื่อกี้เลยโอ้ยังมือเราอยู่เลยอะ <laughs> โอ้โหโอ้โดนสาวเมินนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้แบบโอ้เขามาเตาะเราซะแล้วอะครับเขามาเตาะเราซะแล้วอะโอ้เกินเอ้ยเอ้ยทำไมอะเออหล่อป่ะหล่อป่ะเออนะครับหล่อเท่ป่ะหล่อเท่ป่ะหล่อเท่ป่ะแม่ถามหน่อยอันนี้เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะเขาถามเราว่าอะไรนะมีแฟนยังหรอฮะเขาถามเราว่าอะไรอะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้แบบ ผมไม่ไหวอะโอ้โหดูดิแม่เมื่อกี้เมื่อเราพอเราปักธงปุ๊บ แบบมาหาเราเลยอะจบแล้วนะฮะไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ <laughs> เกินเกินโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวปักธงอัดหน้ารัวๆเลยดีกว่าเออมีอยากมีแฟนปักธงจังโอ้โหเกินเกินไปโอ้เราไม่ให้มุดนะฮะเราไม่ให้มุดนะฮะเราไม่ให้มุดเราจะไม่ให้มุดนะครับ นี่โอ้โหเอาดิอืมเอาดิเอาดิโอ้อะไรเนี่ยเอาอะไรอ่ะเอ้ยอะไรหนูหนูวะเมื่อกี้ <laughs> โอ้เกินเกินไปเกินไปนี่ปักธงใส่หน้าเลยครับอือ เดี๋ยวพิมพ์ไปฮะไม่เอาครับไม่เอาครับฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่เอาครับฮ่าเอาดิเอาดิ เอาคิดว่าเฟี้ยวเหรอโอ้เกินเกินไปแม่ผู้สาวโอ้จบแล้วจบแล้วแม่ท้อมาดิท้อมาดิโอ้เมื่อกี้เราแบบเราแบบไปตามหาเขาอยู่แท้ๆแต่ตอนนี้แบบเขาเมินเราอะทุกคนเกินเกินไปว่ะ <laughs> โอ้เกินไป <laughs> โอเคเราไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้รู้สึกว่าเกินไปแล้วเกินไปแล้วโอเคทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ของงูออกมานิดนึงเนี่ยโอ้โหผู้สาวอย่างนี้ไม่เอาครับไม่เอาครับ แหมหล่อเท่จัดหล่อเท่ให้ให้หัวใจไปทีนึงก่อนออกอ่ะให้หัวใจไปทีนึงปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาจุดแอคกันดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับจะมีทั้งผู้บ่าวทั้งผู้สาวเลยนะเดี๋ยวเราลองไปโยกกับผู้สาวหน่อยละกันนะครับคนนี้หน่อยละกันนะครับคนนี้แหละนะครับคนนี้แหละคนนี้แหละแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับฮันแน่นี่เหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจเรานะครับแหม ไม่สนใจเราเลยนะนะครับแหมยังมีผู้สาวเยอะครับเราไม่ง้อหรอกนะเออเราไม่ง้อหรอกนะนี่นะให้หัวใจไปทีนึงครับก็ให้คนนี้หน่อยละกันนะครับคนนี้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 เออนะครับคนนี้แหละเอาเอาคนนี้แหละเขาเดินไปไหนอะเขาหนีอะเขาหนีแล้วอะดูดีเอ้ยเอ้ยคนนี้เขาให้หัวใจเราด้วยว่ะเอาแล้วเอาแล้วท็อปเอาแล้วท็อปม้อยอีกแล้วครับทุกคนครับเออนะครับให้หัวใจไปทีครับอ่าถามชื่อก่อนเลยครับอ่าชื่ออะไรครับนะครับพิมพ์ไปนะครับนี่นะชื่ออะไรครับเอาชื่อผมหายอ่ะโอ้จบแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะครับอ่าอ่าถามใหม่ครับชื่ออะไรฮะอ่าชื่ออะไรครับนะครับอ่าชื่ออะไรครับนี่นะอ่าพิมพ์ได้แล้วนะครับแหมไม่หายไม่หายรอบนี้ไม่หายนะครับทุกคนให้หัวใจไปทีนึงนะครับนี่อ่าสำหรับอายุนะถ้าให้ผมเดานะน่าจะประมาณสิบแปดนะชื่อฟิล์มอ่าฟิล์มอายุเท่าไหร่ครับฟิล์มอายุเท่าไหร่นะครับอ่านี่นะครับเรียบร้อยครับแล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับแหมพิมพ์เสร็จต้องให้หัวใจครับเขาเรียกว่ามารยาทนะมันไม่เชิงมารยาทหรอกแต่มันเป็นความน่ารักของเกมแค่นั้นแหละนะครับเออนะครับอ่าแล้วก็เขาไปทำอะไรกันที่กังหันลมอ่ะเอ้ยสิบหกอ๋อเอ้ยแหมกังหันลมอะไรเขาทำอะไรกันนู่นนะเออไม่รู้นะช่างมันนะครับแล้วก็ให้หัวใจทีนึงครับไอ้แหมฟิล์มอายุสิบหกน่ารักน่ารักนะครับอ่าน่ารักน่ารักนะครับเออน่ารักน่ารักเออแหมน้องอายุสิบหกแหมอย่าหาทำด้วยมันคุกเด้ออ่าชื่อท็อปครับผมชื่อท็อปนะนะครับอ่าผมชื่อท็อปผมชื่อท็อปครับอายุสิบเจ็ดนี่เอาดิเอาดิเอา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 พิมพ์อายุไม่ได้โอ้โหจบแล้วนะครับพิมพ์อายุไม่ได้อะนะครับอ่าเดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะครับสิบเจ็ดไปนะขอโกหกอายุนิดนึงนะครับสิบเจ็ดเออเนี่ยสิบเจ็ดอ่าแล้วก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดมาอ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปเขานิดนึงนะเออมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยอ่าขอถ่ายรูปหน่อยเท่ๆนะครับนี่ขอถ่ายรูปหน่อยเท่ๆนะครับเอาดิขอถ่ายรูปหน่อยเท่ๆมานี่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 เร็วมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่เออตรงนี้แหละทุกคนครับมาหันหน้าทางนี้ดีกว่านะครับทางนี้ทางนี้เออนะทางนี้แหละมาเอ้ยเหมือนผู้สาวคนนี้จะเอาด้วยว่ะเอ้ยได้ได้ไม่มีปัญหานะครับมาทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงถ่ายรูปแอคกันเลยดีกว่านะครับมาทุกคนครับมาหนึ่งสองสามเอาเอาเอาเอ้ยมีผู้บ่าวมารวมแก๊งด้วยว่ะทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too
หล่อเท่จัดเลยครับทุกคนครับนี่แม่สาวหลงอีกแล้วหลงเปล่าสาวหลงไหมอ่ะจะหลงไหมครับห้องนี้สาวหลงไหมครับแม่หาทางออกเจอไหมเดี๋ยวถามก่อนหาทางออกเจอไหมครับนี่นะฮะถามไปนะครับหาทางออกเจอไหมครับฮันแน่แล้วก็แอคนะครับนี่นะครับท่าสกาไปครับฮันนี่หล่อเท่จัดนะครับเฟี้ยวอ่ะผมบอกเลยว่าผมมันหล่อเท่นะผมมันคือราชาหล่อเท่คนใหม่นะครับพี่อาร์มหลบไปเลยนะครับพี่อาร์มหลบไปนะแท็กพี่อาร์มมาด้วยนะหลบไปก่อนไหมจังหวะนี้บอกพี่อาร์มหลบไปก่อนนะผมจะเป็นราชาหล่อเท่นะเออเนี่ยขอยืมฉายาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะแล้วก็นี่ครับ dance ไปครับ dance dance นะครับ dance ไป dance โจโจโจนะฮะก็เดี๋ยวไปให้หัวใจสาวนิดนึงแล้วกันนะครับก็ให้หัวใจครับนี่นะฮะแล้วก็อ่ารวยเกินว่าสั้นไม่ได้รวยครับแค่หล่อเท่นะไม่ได้รวยแค่หล่อเท่นะไม่ได้รวยแค่หล่อเท่นะครับนี่ไม่ได้รวยแค่หล่อเท่อันแน่แม่คมกริบนะฮะทุกคนครับแม่ขำขำขำแหมมีคงมีขำนี่แอคต่ออันแน่นะครับแล้วก็เดี๋ยวปักธงใส่หน้าเลยนะฮะนี่ปักใส่หน้าอันแน่แล้วก็ให้หัวใจครับนี่ สาวๆแบบหลงอ่ะหลงอ่ะอืมนะฮะเนี่ยก็ให้หัวใจคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับเอาเขาหลบผมว่าเขาหลบหัวใจผมว่าเออเนี่ยเขาหลบหัวใจผมทุกคนเอาไงดีกับคนนี้เอาไงดีปักธงอัดหน้าแม่งเลยไหมหลบหัวใจอย่าให้เจอใน map นะซ้ำศพนะเดี๋ยวซ้ำศพนะเจอใน map นะ <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วนี่นะฮะเดี๋ยวขอให้หัวใจน้องไปอีกทีนึงครับไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันฮันแน่น่ารัก โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวกันดีกว่านะห้องนี้นะครับผู้สาวตึงๆโคตรเยอะเลยนะครับแหมนะครับต้องโดนเราแล้วแหละนะครับต้องโดนเราไปเตาะแล้วแหละนะครับโหคนสิบสี่คนครับคนไหนดีครับทุกคนครับคนไหนดีนะฮะเดี๋ยวลองย่อคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับย่อๆคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็ให้หัวใจไปทีนึงครับ ฮันแน่นะครับมากับแฟนเปล่าน่าจะมากับแฟนนะจอลองย่อคนนี้หน่อยเอาเขาหนีอ่ะเขาวิ่งไปนู่นนะเขาวิ่งไปที่กังหันลมหรือเปล่านะครับช่างมันนะฮะไม่เป็นไรนะครับมาแล้วก็ลองย่อหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะน่ารักนะผู้สาวน่ารักจัดเลยนะให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่เอาเขาเมินผมอ่ะดูดิโอ้โหจบแล้วเขาเมินผมอ่ะโอ้เกินเกินเขาเมินผมอ่ะโอ้ดูดิเขาเมินผมอ่ะ <laughs> โอ้โดนสาวเมินแล้วทุกคนย่อย่อโอ้เขาเมินผมอ่ะดูดิโอ้เกินแฟนนายหรอเดี๋ยวถามก่อนแฟนนายหรอเอ้ยอ่าแฟนนายหรอเออนะเฮ้ยแต่แฟนนายหรอเฮ้ยแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่ใช่แน่ๆต้องเป็นแฟนกันแน่ๆใช่เปล่า <laughs> โอ้ผมขำว่ะเขาเมินผมว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยเอาไงเอาไงแฟนนายปะเอ้ยแฟนนายปะเออเดี๋ยวถามไปอีกทีนึงแฟนนายปะ <laughs> แล้วก็อ่าทำอะไรกรรมอะไรเนี่ยทำทำอะไรหรอใช่เปล่าทำไมหรอ <laughs> เราจะจีบไงนะเราจะขอจีบไงเราจะขออ่าเราจะขอเออนะเราจะขอเออ <laughs> เอาดีเราจะขออ้าวแฟนชาวบ้านอีกแล้วครับ อี พี นี้ครับทุกคนครับแม่ดูทรงโดนด่าอีกแล้วว่ะโอ้เกินขอได้ปะขอได้เปล่าเออนะครับขอได้เปล่าอันนี้นะขอได้เปล่านะขอได้เปล่าเนี่ยฮันแน่แล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่เนี่ยโอ้ <laughs> ขอไม่ได้หรอขอไม่ได้หรอฮะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองแบบมุดมุดมุดปักธงทีนึงแล้วกันนะครับเออนะขอมุดปักธงหน่อยแล้วกันนะครับ เออมุดปักธงหน่อยแล้วกันนะครับเอาเขาหนีผมมาทุกคนดูดิโอ้เกินเกินไปโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่านะครับมาหนึ่งสองสาม
From the brain, seeing the beauty through the
แอคไปให้ทุกคนครับแอคแอคไปแอคไปโห <laughs> โดนสาวเมินอ่ะครับเกินเกินไปเกินไปให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะขอได้เปล่าขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะเออขอได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอได้ปะไม่น่าได้นะดูทรงแล้วดูทรงแล้วมันไม่น่าได้นะทุกคนครับเนี่ยเดี๋ยวกดท่าแอคไปทีนึงครับนี่แต่ว่ามีผู้สาวสองคนมาสนใจเราอยู่นะเราไม่ชอบคนรวยเอ้ยแต่เราแต่เราหล่อนะแต่เราหล่อนะเออแต่เราหล่อนะ <laughs> เราไม่ชอบคนรวยใช่เปล่าใช่เปล่าให้ให้ให้คิดมาอีกทีนึงให้คิดมาอีกทีนึง <laughs> ชัวร์เปล่าฮะชัวร์เปล่านี่ถ้าไม่มีตังค์สักบาทนี่ก็ชอบเหรอ <laughs> เราชอบขี้เหร่วะอ๋อ เฮ้ยเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดีเออเอาให้ดีๆเอาให้ดีๆ <laughs> โอ้ปากไม่ตรงกับใจเลยนะเราเนี่ยยอมแพ้แล้ววะซาน <laughs> โอ้เกินโอ้เกินจีบแฟนชาวบ้านอีกแล้วผมเนี่ยโอ้เกินแม่เดี๋ยวเราแบบเราเราขอนะ ถ้างั้นนะครับเออเราขอนะถ้างั้น <laughs> โอ้แม่น่ารักน่ารักน่ารักก็ให้อีกทีนึงครับหัวใจไปปิ้วดีแม่หล่อเท่ท็อปมันหล่อเท่ท็อปมันจีบแฟนชาวบ้านอีกแล้วทุกคนครับแม่ไม่ไหวเลยนะเนี่ยทรงผัวแบบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าไปว่าเขาอย่าว่าเขาอย่าว่าเขาอย่าว่าเขาเอ้ยอย่าว่าเขาอย่าว่าเขาเอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนอ่าอย่าว่าเขาสิเอออย่าอย่าว่าเขาสิเออนะครับทุกคนครับไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วนี่ปักธงอีกทีนึงปิ้วนี่หล่อเท่จัดไปเปลี่ยนห้องกันปิ้ว นี่หล่อจ้า โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะก็ตอนนี้นะครับมีผู้บ่าวนะมาแอคกับเรานะเราต้องแอคกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับเออมาแอคกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ยอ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 มา dance กัน dance กันเออมา dance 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 นะครับโจโจโจนะฮะโจโจแล้วก็มีผู้บ่าวข้างๆนึงโอ้โหแม่กดมาคงมาโคสลับเลยนะครับเอ๋แม่กดสยับเลยนะฮะก็ Booyah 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 นี่ Booyah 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 เอาใหม่บูเอาใหม่เอาใหม่เร็วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้พร้อมดิเออนี่แหละบึ้มเข้าไปเอาไม่พร้อมหรอเออนี่แหละเยเคหล่อเท่จ้านะฮะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเราไม่ได้เอามาท้าวิดพื้นนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปแอคกันดีกว่านะเรามาแอคกันดีกว่านี่นี่นี่ชวนชวนมาแอคดีกว่านะครับทุกคนครับมานี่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 เออนะไอ้ตรงนี้เขาแอคกันว่าทุกคนตรงนี้เขาแอคกันว่านี่นะสี่คนเลยฮะมาเอ้ยมีไอ้ก้างปลาด้วยว่ะ ไอ้กลางปลาไอ้กลางปลานะไอ้ไอ้กลางปลาแห่งโลก Free Fire นะฮะไอ้ก็มาทุกคนครับเดี๋ยวเรา act กันดีกว่าเนี่ยนี่คนนี้เขา act อ่าสกานะครับนี่เอาดิเอาดิความหล่อเท่นี่มันอะไรกันครับนี่เราต้องแบบหล่อเฟี้ยวแล้วปะอ่าซาซาอะไรเนี่ยก็พิมพ์ภาษาอะไรเนี่ยก็นี่พนมมือครับเราก็มีนะเชดเอ้ยพร้อมกันเลยว่ะเชดเค เอ้ยเอาดีมาเดี๋ยวเราปักธงกันดีกว่าครับมาหนึ่งสองสาม
Ooh, I'ma act a damn fool. Ooh, I'm about to act a fool.
มีเปล่านายมีเปล่าเออเอาดินายมีเปล่าไม่น่าจะมีนะแต่ว่าห้องนี้คนไม่มีนะเออในห้องนี้คนไปไหนหมดก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับโอเคทุกคนไปแอคต่อแอคต่อนี่กดให้หมดทุกท่าฮะปักใหม่ <laughs> โอเคจัดให้นี่หล่อเท่ไปดีเออเฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่าก็ให้หัวใจทีครับฮันนี่ฮันนี่หลงรักเราเปล่านี่แอคต่อไม่รอแล้วนะโอเคทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้แบบคนหายแล้วนะมีคนสิบคนก็จริงฮะแต่ว่าเขาไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะน่าอยู่บนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ากังหันลมปะไม่รู้อะช่างมันนะฮะชิงช้าชิงช้ากังหันลมว่าซ่านโอเคทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ให้หัวใจไปทีนึงฮันนี่รักนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้ผู้บ่าวผู้สาวจะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับมีผู้บ่าวชุดขาวด้วยครับเราย่อเขาหน่อยละกันนะครับย่อๆครับให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะน่ารักนะครับน่ารักน่ารักน่ารักนะครับเฮ้ยเขาแบบไม่ค่อยสนใจเราเลยดูดิแต่ว่าเขาตอนนี้เขาฟันแล้วนะฮะย่อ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 นะครับอันนี้เฮ้ยผู้บ่าวแบบผู้บ่าวต้อง move on ให้เราดูดิเอ้ยเกินเกินไป เอ้ยนะครับอ่าแล้วก็ให้หัวใจทีนึงครับเอ้ยแม่ผู้สาวให้หัวใจเราด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนางวันทองปะเนี่ยเอ้ยสองใจวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเกินเฮ้ยโอ้โหแรงอย่างนี้แรงมากให้หัวใจเราแล้วปัดหัวใจไปหาผู้บ่าวเสื้อขาวเฮ้ยเกินไปเกินไปโอ้จุกจุกจุกอย่างนี้ผมจุกว่ะจุกในซวงเลยฮะทุกคนครับโอ้เกินจุกว่ะโอ้โอ้โหให้ดอกไม้ต่อหน้าต่อตาโอ้เศร้าโอ้เศร้าว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกินโอ้โหตั้งแต่ทำคลิปมานี่ เออคลิปนี้เศร้าสุดแล้วทุกคนครับโอ้เกินว่าเฮ้ยแรงแรงมากแรงมากทุกคนครับผมไม่ไหวแล้วผมต้องปักธงใส่แล้วแหละมาทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม นี่ปักธงอัดหน้าไปเลยฮะทุกคนครับผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วโอ้โหผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วเออผมไม่ไหวแล้วโอ้ผมเกินโอ้เกินไปโอ้จุกว่ะให้ดอกไม้ต่อหน้าต่อตาผมด้วยโอ้เกินไปว่ะเกินไปว่ะโอ้เกินไปแรงแรงมากโอ้จุกจุกอะจุกมันจุกในอกเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนนะอ่ามันจุกในอกนะเออมันจุกอ่าในอกนะฮะมันจุกในอกนี้นะมันจุกในอกเอาดิมันจุกในอกเออโอ้โอ้จบว่ะจบจัดว่ะทุกคนโอ้โหให้หัวใจเราแล้วปัดไปหาผู้บ่าวเสื้อขาวโอ้ท้อว่ะผมท้อเลยผมท้อเลยอย่างนี้แบบผมท้อจัดเลยฮะทุกคนครับโอ้โอ้ใช่จุกอกโอ้โหฝั่งนู้นเอาด้วยว่ะโอ้เกินเกินโอเคทุกคนไปห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอปักธงอัดหน้าก่อนมั่นไส้ มั่นไส้นี่มั่นไส้มั่นไส้มั่นไส้ล้วนๆฮะนี่มั่นไส้ล้วนๆมั่นไส้ล้วนๆโอ้โห อกหักว่ะอกหักว่ะเออพิมพ์ไปก่อนอ่าอกหักว่ะโอ้จบแล้ว โอ้ไม่ไหวโอเคทุกคนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้านะครับจะเป็นแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์อ่าบอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้เนาะแล้วก็สำหรับ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วนี่แหม่หล่อเท่หล่อเท่นะครับทุกคนไปบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆแหม่ อี พี นี้จกอกจัดไปหล่อเท่โพด